มาตอบข้อ complain นิดหน่อยครับผม เรื่องเดียวครับที่ผมอยากจะชี้แจงให้ฟังนั่นก็คือเรื่องของค่าจัดส่งตัวปุ๋ยที่มีพี่น้องเกษตรกรบางคนบอกว่าปุ๋ยดีนะแต่ค่าส่งแพงมาก ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปเจอค่าส่งที่ไหน อาจจะเป็น Lazada อาจจะเป็น Shopee หรือจะที่อื่นๆ ไม่รู้เหมือนกัน บางคนตั้งราคาสินค้าไว้ถูก แต่ค่าจะส่งแพงรวมๆกันแล้ว ราคาก็ประมาณหนึ่ง บางคนตั้งราคาแพง แต่ค่าจะส่งถูก ราคารวมๆกันแล้วก็ประมาณหนึ่ง แล้วจริงๆแล้วเนี่ยปุ๋ยของ Join&Coin ค่าจะส่งมันเท่าไหร่กันแน่ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้น ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าสินค้าของ Join&Coin เนี่ยเป็นสินค้าในธุรกิจเครือข่าย ซึ่งธุรกิจเครือข่ายทุกๆที่ครับจะเหมือนกันนั่นคือจะมีราคาสมาชิกกับราคาทั่วไป 2 ราคานี้จะแตกต่างกันอยู่ที่ 20-45% ด้วยกัน ใครที่ไม่มีรหัสสมาชิกก็จะต้องซื้อในราคาทั่วไป ส่วนราคาสมาชิกที่เป็นส่วนลด ผู้ที่มีรหัสสมาชิกเท่านั้นถึงจะได้รับราคานี้ และต้องเป็นผู้ที่แจ้งรหัสสมาชิกได้ด้วยนะฮะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเคยสมัครไปตั้งนานแล้วแต่จำรหัสไม่ได้ อันนี้ผมก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันนะฮะ เพื่อนๆต้องไปหารหัสสมาชิกมา ถ้าจำไม่ได้ก็แปลว่าไม่มี เพราะเราก็ไม่สามารถที่จะอ้างอิงรหัสสมาชิกของเพื่อนได้ อันนี้เป็นราคาที่แน่นอนตายตัวครับ แล้วค่าจัดส่งล่ะ ค่าจัดส่งก็แน่นอนตายตัวเช่นเดียวกันครับ การจัดส่งเขตกรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรสาคร เท่านี้นะฮะ ค่าจัดส่ง 100 บาทต่อน้ำหนัก 35 กิโลกรัม เขตอำเภอเมืองทุกๆจังหวัด ค่าจัดส่ง 100 บาทต่อน้ำหนัก 35 กิโลกรัม เช่นเดียวกัน อำเภออื่นครับค่าจัดส่ง 150 บาท เพิ่มขึ้นมา 50 บาทครับ ต่อน้ำหนัก 35 กิโลกรัม และอำเภอห่างไกลครับ ค่าจัดส่ง 200 บาท ต่อน้ำหนัก 35 กิโลกรัม ตามตารางนี้เลยครับ และนี่คือพื้นที่ที่ Join&Coin ระบุว่าเป็นเขตพื้นที่ห่างไกลครับ ที่มีค่าจัดส่ง 200 บาท ต่อน้ำหนัก 35 กิโลกรัม ค่าจัดส่งนี้นะครับ เป็นการจัดส่งแบบเหมาจ่าย น้ำหนักไม่เกิน 35 กิโลกรัม ไม่ว่าเพื่อนๆจะสั่งซื้อสินค้า น้ำหนักเพียง 0.1 กรัม ก็ราคานี้ 10 กิโลก็ราคานี้ 20 กิโลก็ราคานี้ 30 กิโลก็ราคานี้ 1 กล่องเนี่ยจุได้เต็มที่คือน้ำหนัก 35 กิโลกรัม ใช้เรทราคานี้เลยครับ เพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าการจัดส่งในน้ำหนัก 35 กิโลกรัมนี้เนี่ยถ้าเป็นบริษัทขนส่งทั่วๆไป เขาจะคิดราคาค่าส่งอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ผมเคยไปถามแล้วครับ แค่ 25 กิโลนะ ค่าจัดส่งสูงถึง 200 บาทครับ เป็นขั้นต่ำ ถ้าเกิดไปส่งในพื้นที่ห่างไกลบวกอีก 50 บาทเป็น 250 แต่ Join&Coin ครับ การจัดส่งนี้เราสามารถที่จะรวมออเดอร์ไปส่งที่บ้านเราที่เดียว ในจำนวนน้ำหนัก 35 กิโลกรัมได้เลย เพื่อนๆอาจจะสั่งปุ๋ยเม็ด 1 กระสอบ แล้วยังมีพื้นที่เหลืออีก 10 กิโล เพื่อนๆจะสั่งปุ๋ยน้ำไปก็ได้ 10 กิโลนี้เนี่ยสั่งปุ๋ยน้ำได้อีก 10 ขวดเลยนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นปุ๋ยน้ำเนี่ยสั่งได้ประมาณ 30 กว่าขวดเลยนะครับ ในการส่งครั้งเดียวเนี่ยมันอาจจะแพงครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสั่งน้อย ยกตัวอย่างเช่น ซื้อปุ๋ยทดลองใช้ขวดหนึ่ง75 บาท 120 กรัม เอาขวดเดียวเลย อันนี้ถือว่าค่าจัดส่งแพง เพราะราคาของเนี่ยมัน 75 บาท ราคาจัดส่งเนี่ย100ถึง200 บาทถือว่าแพงครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสั่งปุ๋ย 1 กระสอบ แล้วสั่งปุ๋ยน้ำอีก 10 ขวด ค่าจะส่งราคานี้ถือว่าถูกมากครับ ไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้อีกแล้วฮะ บริษัทขนส่งแถวบ้านเราก็ไม่ถูกอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นยิ่งซื้อเยอะถึงจะยิ่งคุ้มค่าส่งครับ แล้วการจัดส่งนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นออเดอร์ของเราเพียงแค่คนเดียว เราอาจจะรวมกลุ่มกันก็ได้ครับ เอ้ย เราอยากจะสั่งปุ๋ย 1 กระสอบ เฮ้ย นายอยากจะได้ปุ๋ยน้ำไหมถ้าอยากได้ปุ๋ยน้ำสั่งมาพร้อมกันเลย นาย A สั่งปุ๋ยน้ำ1ขวด นายขอสั่งปุ๋ยน้ำ2ขวด นาย1สั่งปุ๋ยน้ำอีก4ขวดรวมๆกันแล้ว ในออเดอร์นี้ครบ 35 กิโลกรัมก็อยู่ใน rate นี้เหมือนกันครับ การจะส่งนี้รวมออเดอร์ได้ครับเพียงแค่ไปส่งในจุดจุดเดียวกันก็พอ ที่สำคัญกว่านั้น Join&Coin บอกว่าถ้าเกิดมีการแตกหักอันเกิดจากการขนส่ง Join&Coin เคลมให้ 100%จัดส่งให้ใหม่ทันทีโดยที่เราไม่ต้องจ่ายซื้อสินค้าใหม่ Join&Coin รับผิดชอบให้ครับ ราคาค่าส่งไม่แพงนะฮะ เราอาจจะดูว่าเฮ้ยมันราคาสูงจังเลย แต่เราอย่าลืมนะครับ ปุ๋ยกระสอบหนึ่ง25 กิโลเลยนะ เพื่อนๆจะให้ผมจัดส่งในราคาเท่าไหร่อ่ะค่าจัดส่งอ่ะ50 บาทเหรอ มันไม่ใช่กล่องเท่านี้ไง มันเป็นปุ๋ยนี่ใหญ่มากหนักมาก อันนี้คือ rate ที่ Join&Coin กำหนดครับ ถ้าเกิดวันนี้เพื่อนๆอยากจะได้ราคานี้ที่เป็นราคาสมาชิกอันที่หนึ่งเลยครับ เพื่อนๆจะต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อนครับ อยากได้ราคา 450 บาทแบบเพียวๆ ไม่ต้องบวกเพิ่มอะไรแล้ว ค่าจัดส่งก็ไม่มีใช่ไหมฮะ สมัครเป็นสมาชิกก่อน Join&Coin หนึ่งครับ ใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกก็ติดต่อผมได้เลยครับ อย่างที่2ครับ เพื่อนๆจะต้องเดินทางไปที่สาขา Join&Coin ใกล้บ้านด้วยตนเองครับ ในเมื่อเพื่อนๆไม่อยากจะเสียค่าบริการในส่วนนี้ เพื่อนๆต้องออกแรงเดินทางไปที่สาขาเอง ไปรับปุ๋ยที่สาขาเอง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสาขาของ Join&Coin เนี่ยอยู่ใกล้หรือไกลบ้านเพื่อนๆ แล้วเมื่อไปถึงแล้วนะฮะ อันนี้เพื่อนๆพึงจะต้องทราบก่อนนะครับว่าพนักงานขายของ Join&Coin เขาไม่มีหน้าที่ยกปุ๋ยขึ้นรถกระบะเรานะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ 10 กระสอบ เพื่อนๆจะต้องยกขึ้นรถเอง พนักงานจะมีหน้าที่เพียงแค่เปิดโกดังปุ๋ยครับ และทีนี้เพื่อนๆอยากจะได้กี่กระสอบยกเอาเลย เขาจะไม่มีบริการยกให้นะครับ เพื่อนๆซื้อในราคาทุนเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องออกแรงยกเอง อยากได้ 1 ตันใช่ไหมเพื่อนๆออกแรงยกเองเลยครับ 1 ตัน ต้องหาคนมาขนปุ๋ยเองนะครับพนักงานขายเขาไม่มีหน้าที่ในการยกปุ๋ยขึ้นรถให้กับเรา อันนี้คือเรื่องหนึ่งที่เพื่อนต้องออกแรงเองครับหมายเหตุอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ได้เป็นสมาชิกไปที่สาขาเพื่อนๆต้องซื้อในราคาทั่วไปนะฮะ และไปต่อรองกับพนักงานขายไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะพนักงานขายเขาไม่มีส่วนได้เสียกับเรา กฎก็ต้องเป็นกฎ คุณมีรหัสสมาชิกไหม ถ้าไม่มีซื้อในราคาทั่วไป ถ้ามีค่อยซื้อในราคาสมาชิก แล้วคะแนนทั้งหลายทั้งปวง ค่าคอมมิชชั่นต่างๆ ก็จะเข้าสะสมในรหัสสมาชิกของเพื่อนเอง อันนี้คือเพื่อนๆเล่นเองทำเองชงเองเลย ก็จะได้ราคาที่เป็นราคาทุน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยฉันมีแต่คนแก่ มีแต่ผู้หญิงไม่มีรถกระบะสาขามันอยู่ไกลให้จัดส่งได้ไหมได้ครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปแหละครับค่าจะส่งตามนั้นเลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้จัดส่งฟรีมีไหม มีครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆ มีการสั่งซื้อปุ๋ยกระสอบตั้งแต่ 225 กระสอบขึ้นไปหรือ 5GD ประมาณ 5 ตัน 625 กิโลกรัม จัดส่งฟรีทั่วไทยครับ เพื่อนๆอยากได้เท่าไหร่ล่ะ 6 ตัน 7 ตัน 8 ตัน 9 ตัน 10 ตัน 20 ตัน เราส่งให้ฟรี ได้ซื้อในราคาสมาชิกที่เป็นราคาต้นทุน แถมจัดส่งฟรีด้วย เพื่อนๆจะต้องซื้อ 5 ตันกว่าๆขึ้นไปครับ และการสั่งซื้อแบบยกตันแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้รับส่วนลดอีก 700 บาทต่อตัน เพราะฉะนั้นเคลียร์นะครับ นี่คือค่าบริการจัดส่งปุ๋ยของ Join&Coin เรามี rate ที่แน่นอนตายตัว ถ้าเกิดเพื่อนๆสั่งเยอะในออเดอร์ล็อตเดียวกัน มันจะคุ้มค่า แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสั่งน้อย มันไม่คุ้มครับปอเราอีกนิดนึงครับ ถ้าเป็นปุ๋ยกระสอบ 25 กิโลกรัมผมไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปุ๋ยชนิดอื่น อย่างเช่นปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยแบ่งขาย อันเนี้ยผมมีบริการเก็บเงินปลายทาง และถึงแม้ว่าจะเป็นการจ่ายเงินแบบโอนผมก็จะมีค่าจัดส่งแบบพิเศษอีกด้วย แต่สิทธิพิเศษนี้ไม่รวมถึงปุ๋ยกระสอบ 25 กิโลนะครับ เพราะว่าปุ๋ยกระสอบ 25 โล ถ้าผมเอาไปส่งเอง ราคาแพงกว่าเรทที่ Join&Coin กำหนดอย่างแน่นอนครับ อย่างน้อยๆคือ 250 ต่อ 1 กระสอบนะ ถ้าไปส่งกับบริษัทขนส่งทั่วๆไปราคานี้ครับ แต่ Join&Coin คิดเรทเริ่มต้นที่ 100 150 200 นี่คือเต็มที่แล้วครับ ไม่เกินนี้ ส่วนสินค้าตัวอื่นเรามาคุยกันนอกรอบเรื่องของค่าจัดส่งแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถือว่าตอบคำถามข้อ complain ของเพื่อนนะฮะอย่าหาว่าแพงเลยครับ ราคานี้เมื่อเทียบกับเจ้าอื่นถูกมากๆครับ และถ้าเกิดว่าผมตั้งราคาปุ๋ยแพงกว่าราคาสมาชิกก็อย่าดราม่ากันนะครับ เพราะว่าผมได้รวมราคาค่าจัดส่งเอาไว้ในนั้นเรียบร้อยแล้ว อันนี้อยากจะให้เพื่อนๆได้ทำความเข้าใจนิดนึง บางคนตั้งราคาไว้ถูกจริงครับ แต่พอรวมค่าจัดส่งแล้ว แพงขึ้นมาเท่านั้น ใครที่สนใจอยากจะสมัครเป็นสมาชิก ยังไม่มีรหัสสมาชิกก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ